น้องกวิงมาสอนมาเรียนทำไหม แล้วมีคนมาเรียนเยอะไหมครับ
อ่า ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เมื่อก่อนเรารับทัวร์สวีเดน
เออ
หนึ่งปีเต็ม
สวีเดนล้วน
อือฮึมาทุกวันจันทร์ค่ะ
โอ้ แล้วเขาไปเรียนกลับไป ไปเปิดที่สวีเดน
ใช่ค่ะไม่ไม่ค่ะเขามาแค่มาเรียนรู้เฉย
อ๋อโอเค
ๆอ๋อซอยครึ่งหนึ่งโขลกครึ่งหนึ่ง
ซอยอันนี้คือซอยเนาะ
อ่ะฮะ
ซอยครึ่งหนึ่งขอถ้วยถ้วยหนึ่งออก ตำมากกว่า
อืม
เพราะคือกลิ่นมันจะได้ ออกมา ความหอมจะ ไม่เหมือนกัน แต่ฝรั่งส่วนมากเขาบอก
เองใส่ไปให้หมดเลยก็ได้
ทุกอย่าง
อ่ะค่ะทุกอย่าง ไม่ no no อันนี้เดี๋ยวเราคั่ว
เดี๋ยวเราก็เพิ่ม โอเคลูกสาวซอยยังไง
อ่าใส่เลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นก็ได้อ่าค่ะ
นี่เนาะ ครึ่งหนึ่ง
แค่โขลกเบา
ขบเบาๆโอเค แค่ให้มันอ่า ได้ เขาเขาเรียกอะไร ได้
ๆอืมไม่เป็นไป
ขมคืออะไรครับ
กินขมไหม
ให้แก๊สมัน น้ำระเหยไป
อ๋อ เอาไปเล่นใส่
ใส่คันถึงไหม
ใส่ให้มันเหลือง ใส่พอประมาณ ให้มันเหลืองเหลืองเหลือง
แดงมันถึงจะสวยไง อืม
น่ะเห็นไหมถ้าไม่เตือนจะใส่เยอะมาก
อืม
เนี่ยไทยใหญ่นะชอบกินน้ำมันเยอะ
มันอร่อยอ่ะอืม
แต่ทอด
คือน้ำมันจะแบบเยอะเหมือนน้ำเลยอะค่ะ
ไม่มีใครหอมสักคน
คือมันจะ ลอยอยู่ด้านบนอ่่า
ใช เขาจะกินแบบนั้นจริงๆ
อืมเหมือนฮังเลอ่ะ
อืม
ใช่ที่จริงผมก็ชอบนะ
<laughs> ไม่ไหว
เออสมมติเราใส่หรือยัง ใส่หมดคนคนคนให้น้ำไก่มันออกและแห้ง
ครับผม
น้ำไก่มันออก ผสมน้ำมันให้น้ำไก่มันแห้งก็เติมอะไรก็เติมอีก
เอ ใช้ไฟแรง
แล้ว ไฟอ่อน
ไฟอ่อนครับ เนี่ยผมผมไม่ต้องคลุกแล้วไฟมันเล็กมากอะไม่เป็นไรเนาะ
ปล่อยตรงนั้นอ่ะปิดไว้ ปิดไว้
ปิดเลย
เออ
ไฟขนาดนั้นน่ะ
เออข้างหน้าเงี้ยแห้งหน่ะกลุ่มอะไรนะ
อืม
มันสุกหมกสุกน้อย
น้ำ น้ำไม่เป็นไรรอ
จ้าจ้ามันมันน้ำมันหมดแล้วก็มันแห้งแล้วก็น้ำมันมันจะขึ้น
ครับผม โอเค